สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลวันละตัวของวันที่ 15 มิถุนายนนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาในคู่ของนอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับผม Raufoss นะครับเจอกับ Odd นะครับผม คู่นี้นะครับ มีการพบกันที่นานมากครับตั้งแต่ปี 63 นะครับ แล้วก็มีการทำสกอร์กันเกิดขึ้นสกอร์สูงทุกรอบเลยนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นผลงานนะครับของเดือนมิถุนายนนะครับเขียวจริงครับลงจริงครับ ย้อนไปดูที่ YouTube ได้เลยนะครับคนที่ติดตามจะรู้ครับว่า บวกหรือเสียครับ นะครับอันนี้ติดตามกันได้นะครับถ้าใครชอบนะครับ ครับสำหรับคู่นี้นะครับมีการคิกออฟกันในเวลา 4 ทุ่มของบ้านเรานะครับผม ครับสถิติทั้งคู่ถือว่าดีนะครับสูสีเลยนะครับ ลำดับไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่นะครับผม ส่วน Raufoss นะครับมีการทำสถิติในครึ่งแรกนะครับใน4/5นะครับถือว่าสวยนะครับแล้วก็ส่วน Odd นะครับ เช่นเดียวกันครับมีการทำสถิติในครึ่งแรกนะครับ4/5เหมือนกันครับ ครับทั้งคู่นะครับผมคิดว่าการเจอกันครั้งนี้นะครับที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะมีการทำสกอร์กันเกิดขึ้นนะครับ คู่ว่าคู่นี้นะครับ เป็นคู่ที่ผลิตสกอร์ได้ดีครับผมคิดว่าน่าจะมีครับผม เพราะตอนนี้นะครับราคานะครับราคาจะอยู่ที่1ลูกนะครับ ราคาน้ำนะครับอยู่ที่ 1.6 นะครับ 1.7 นะครับอาจจะไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับราคา นะครับใครที่รอราคาสวยๆนะครับให้รอกดสดก็ได้ครับรอที่1ลูกแล้วก็ราคาน้ำสวยๆนะครับแล้วค่อยกด แล้วก็ไหลลงมา 0.75 นะครับ 0.5 นะครับก็กดได้เลยนะครับผม ครับใครชอบก็ลุยนะครับใครชอบบอลที่ผมลงให้ก็ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับมันจะแจ้งทุกครั้งที่ผมลงเลยนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันคลิปกันนะครับ ครับขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับขอบคุณครับ